ฟังที่ไหนอะมันได้ยังเปิดได้เลย มันได้ยังเปิดได้เลย ปิดแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
人は迷ったり分かれ道を選ぶときには無意識に左を選択するケースが多いらしい。やはり仲間内で戦うしか方法はないのか。行こう。争っている時間は惜しい。死で償え。
รอคุยสองกันเถอะ ไปกดข้างล่างฟอร์เรน เฮ้ยกลางสาม รอดึงนะ
この鎖は念能力でオーラを具現化したもの。
First blood!
ไปตรงนี้เล่นได้ปะ
เว้ย
หายละ
An ally has been defeated.
กีฬาไม่ อยู่อะ
An ally has been
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
มัน
defeated.
โจมตี
จะเอาจริง ไม่ค่อยเล่นนะ
人は迷ったり分かれ道を選ぶときには無意識に左を選択するケースが多いらしい。
An ally has been defeated.
ตายปะ
An enemy has been defeated.
โอ้ลำเลยไอ้เหี้ยสตันด้วยเสียหมดนะ
You have been defeated.
เล่นได้ปะข้างบนอะ โอเมดเขาไม่ได้คอนี่หว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เล่นได้ครับ ตามหน่อย
お前ごときにこの鎖は
An enemy has been defeated.
地獄に繋いでおかなければならないような連中は、この世で野放しに。地獄に繋いで
ใครจะเตะนะ
自分の成長 を感じ
เออ
An enemy has been defeated.
る。
An enemy has been defeated.
この鎖は念能力でオーラを具現化したもの。
เกือบแล้วมึงมีอะไรเกือบแต่เชิงกูแล้ว
捕獲完了。自己治癒力の強化で完治。行こう。争っている時間が惜しい。
ไปดีกว่า ข้างล่างสองตัวนะสามตัวน่าจะมีแรดด้วย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
โอเมนต่อได้นะ
หายา
สวย เออข้างบนข้างบนไหวอยู่ใช่ปะ
だが、どこまで走ればいいのかわからないのは、かなりしんどい。
หายาหายายา เคลียร์ตีเคลียร์อยู่
An ally has been defeated.
เอ้าพอ
ปอบลัก เคลียร์ได้เคลียร์ได้
お前ごときにこの鎖は切れん。地獄に繋いでおかなければならないような連中。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตีป้อมศัตรูเลย
この世で野放しに。
เอ้ยเหี้ยกระตุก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 
You have been defeated.
เว้ย
Your team has destroyed a tower.
ตุกเฉยเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยอย่าลืมล่างนะครับ อืม
Enemy ultimate.
ครับ คำเร็วคำเร็วคำเร็ว ไปอยู่หาเพื่อน
地獄に繋いでおかなければならないような連中が、この世で野放しになっているからだ。
โอ้ย
ถอยก่อน
สวย เชิงหน่อยไหลขึ้นบนสามตัวนะครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
捕獲
บนเด้อบนเด้อบนเด้อบนสามเด้อ
完了。
ระวังเด้อมันเล่นแล้วมันหาเล่นเราเพื่อนแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
行こう。
วะนี้
争っている時間が惜しい。
ปึ๊บ ถึงคลิปก่อน โอ้ยตอนกูไม่ทำคลิปทำไมไม่ทักมากันวะ ไม่เข้าใจ โอ้คนไทย
Shut down.
だが、どこまで走ればいいのかわからないのは、かなり心理的。
แต่ออกหิวให้ฟินิกซ์เดี๋ยว ฟินิกซ์ไปต้องกลับนะเดี๋ยวออกหิวเฮ้ยแต่มันต้องรีก่อนนี่วะ
ไม่ต้องก็ได้
เออออกอะไรเดี๋ยวเปิดตา
Nice assist. Ultimate.
人は迷ったり、分かれ道を選ぶときには、
อ่ะแน่อ่ะแน่ดึงไปแล้วนี่
無意識に左を選択するケースが多いらしい。お前ごときにこの鎖は切れん。
ดึงไปแล้วนี่
Slayer has been defeated.
自分の成長を感じるよ。
สโลสโล
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สโลหน่อย โอ้ยหลับเต็มข้างบน นะ
You have been defeated. Enemy double kill.
ปิ๊กด้วย
ไม่มีข้อมูลจากทางก็จะยากหน่อยเกมเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหยียบอีกที
ตาย
สวย
ตาย
โอเค
An enemy has been defeated.
เบเลสอยู่บน นะ มีสกิลเล่นต่อปะนะ ฟอตีกลางไปเลยก็ได้นะ ขึ้นไปไม่น่าทัน
Bloodbath.
ตีกลางไปเลยได้ครึ่งป้อมอย่างดีโอเคเป็นการตี
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Shut down.
ตีกลางไปเดียวมา อะไร
行こう。争っている時間は惜しい。
อันแน่
地獄に繋いでおかなければならないような
บนน่าจะได้
この世で野放しになっている。
ไหนยังไง ตอนนี้ตอนนี้ยังไง ตีป้อมไอ้เหี้ยกูไม่สนลูกใครตีป้อม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เบเลสขึ้นไปบนนะเบเลสขึ้นบนนะ
โอเคโอเคโอเค
อีเหี้ยอยู่นี่หมดเลย เอกลางซี่กลางซี่กลางซี่ข้างบนหายาตัวเดียว
skill ultimate ยังไม่
An enemy has
พร้อม
รอรับต่อเลยพอเล่น
been defeated.
เออเออ เออเออเออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
繋いでおかなければならないような
ป่านี่
You have defeated an enemy.
だが、どこまで走ればいいのかわからない。
ฮึบ
かなり心理的。
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้ยเนี่ย
เอาบนเนี่ยขอคนหนึ่ง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไปดีกว่า
ได้ไหม รับไอ้สู
โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะ
Been defeated.
คีล่าเอ้ย เยอะเลยเพื่อน เอา object เนี่ยเอา dark ก็ได้อยู่บนสี่ อืม
เรื่องนี้กัน
เกียร์กลางนะ
Dark Slayer has
ไปเล่นกันต่อเพื่อนผมไม่มีล้างนะผมไม่ได้ออกล้างนะ
自分の成長を感じるよ。
skill ultimate พร้อมแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
มันต่อยแม่นครับเพื่อนมันต่อยแม่นมันต่อยแม่น
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
地獄 に繋いでおかなければならない。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออ ไอ้นี่ต่อยแม่นจริงว่ะ
この世で野放しに。
เฮ้ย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 กลับดีกว่า
自己治癒力の強化で完治。お前ごときにこの鎖は切れん。
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
<laughs> เรียบร้อยต่อยแม่น
人は迷っている。分かれ道を選ぶときに
พยายามแล้วนะ
無意識に左を。
Your team has destroyed a tower.
เออ
エンペラータイム。
An enemy has been defeated.
Brilliant. Things decay, but I stay the same. Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เรียน
自己治癒力の強化で完治。
เอ้า
An ally has been defeated.
เยอะนะ
ไปเขาไปเล่นต่อแล้วนั้น
An ally has been defeated.
行こう。
Your team has destroyed a tower.
争っている時 間が惜しい。
เงินนำอยู่ค่อยๆเล่นได้นะ เงินนำ5,000เอาออบเจกต์ตัดป่า เล่นได้ว่าชิว
だが、どこまで走ればいいのかわからないのは、かなり心理的負荷となる。
ระวังโดนดึงเด้อ ไม่มีล้างเลยเด้อ
skill ultimate พร้อมแล้ว
お前ごときにこの鎖は切れん。
กระตุกกลับนะ
人は迷ったり、分かれ道を選ぶときには、
โอ้โห โอ้ยเหมือนกูจะโดนดึง
無意識に左を選択するケースが多いらしい。
เลือดไหลวะ
ป้อมบน
เอามังกรได้ป่ะ
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Abyssal Dragon
行こう。争っている時間が惜しい。
An enemy has been defeated.
เล่น
An ally has been defeated.
ไป แล้วนั้น เจ้าดักต่อได้นะ เออแล้วตัวเดียว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
自分の成長を感じるよ。
แต่ฟิกไกฟิกเลย
この鎖は念能力でオーラを具現化したもの。
ฟินิกดูผมหน่อย ฟินิกฟินิกฟินิกชิบหายแล้ว
An enemy has been
skill ultimate
เกินไปบน
defeated.
ยังไม่พร้อม
Enemy ultimate.
<laughs> นี่ก็ตายฟรีสิครับ
An ally has been defeated.
เราไปได้ไหม
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
捕獲
เอาดักได้นะ
完了。
เกี่ยวดักไว้ไหน
เวลาเราจะอยู่
念能力でオーラを具現化したもの。
ไปดูกัน โผล่บนละโผล่ล่าง แสดงว่าตรงนี้มีแค่แกก ตายอย่างนี้ตาย
テンペラータイム。
Ultimate.
เหมือนเดิมครับคนมาเอาคน
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ปิดได้นะตรงกลาง
自分の成長を感じるよ。
ปิดได้เลยปิดได้เลยผมเดินปิดหลังแล้ว
地獄につないでおかなければならないまでの血はこの世で野放し。
เดี๋ยวด้วย ไปต่อ เดี๋ยวเข้าทุกเม็ด ปล่อยดาร์กเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
The abyss is just underneath. The dust.
お前ごときにテンペラータイム。
เออ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
つないでおかなけれ
เสียหมดแล้วเสียหมดผมรับหมดแล้ว
この世で野放し。
ไม่ใครอย่าทำช่วยจับ สวยคน เข้าที่ได้ติดบนก็ได้
You have been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
แมนการ์ดเขา จบแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอา
Your
อะไร อะไร มันล้างยัง เดี๋ยวไปดิ
กัน พี่ๆเล่นกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยว ว่าจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
มาเปิดใหม่ทำไมตอนนี้ แม่หนู
เออ
เดี๋ยว เอากัน
<laughs>
ไป
กูเสียใจวะ
ว่าพอดีเมื่อกี้หนูอยู่ในห้องน้ำค่ะเข้าห้องน้ำอยู่ เมื่อกี้อาจจะ
<laughs> กูเสียใจวะ
ไม่ค่ะไม่ได้พูดอะไร
โอเคครับ
แจกเลย